สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะอยู่ผมกาวินนะ มากันอีกรอบนะครับแล้ววันนี้ ผมครบ100 sub แล้ว100 sub สำหรับบางคนอาจจะไม่เยอะ แต่ สำหรับผม มันเยอะมาก <laughs> คือ ผมตอนแรกที่ผมได้100 sub ผมไม่รู้ด้วยซ้ำไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเพราะผมอยู่ข้างนอก แล้วคือเพื่อนผมทักมาว่าผมได้100 sub แล้วคือผมแทบตะโกนลั่นห้าง <laughs> ผมแทบตะโกนลั่นห้าง <laughs> ผมไม่รู้ตัวเลย ครับ ครบ100 sub แล้วขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ ดูคลิปผมกดไลค์กด subscribe มาตลอดนะครับ ก็ ผมจะทำคลิปไรเดอร์ต่อไปให้ทุกคนดูนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำประมาณคล้ายๆ100 sub special นะครับ อะไรประมาณนั้น เนาะ ก็น่าจะดีผม100 sub โคตรดีใจเลย <laughs> ตั้งแต่ผมเริ่มทำช่องนี้มาผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้100 sub คือว่า มันขึ้นแบบช้ามากๆ เพราะว่าตั้งแต่ผมยังไม่เริ่มทำคลิปไรเดอร์เลยว่า ถ้าใครไม่รู้นะครับ คลิปเก่าๆของผมคือผมจะเล่นเกมอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยกล้าทำเกี่ยวกับไรเดอร์เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า ประวัตินะเนาะ <laughs> คือผมค่อนข้างโดนล้อเลียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องชอบไรเดอร์ แต่ก็ ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกดีที่ได้ทำคลิปไรเดอร์แบบนี้นะครับ เพราะผมแบบชอบมาตั้งแต่เด็ก แบบ <laughs> ก็ ถึง100 sub ก็ผมแบบไม่คิดมาก่อนเลยว่าถึงเพราะว่าหลังจากผมเริ่มทำคลิปไรเดอร์แบบล้วนๆแบบ 100% นะครับ ผมได้ แบบ sub ผมขึ้นแบบ เร็วอ่ะ ก็ให้ครับก็คลิปนี้ก็มาฉลอง100 sub นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มลงคลิปอะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งนะครับ <laughs> เพราะว่าเรื่องโรงเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ผมจะเริ่มทำคลิปออกมานะครับ เพราะว่าไอเดียคลิปมันอยู่ในนี้หมดแล้ว แค่ยังไม่ได้ถ่าย <laughs> ก็นะครับผมจะเริ่มอัดคลิปแล้วก็ทำคลิปฉลอง100 sub นะครับ เป็นคลิปที่ สุดยอด ไม่รู้จะสุดยอดหรือเปล่าแต่ผมจะทำให้สุดยอดได้มากที่สุดเท่าที่ผมทำได้แค่นั้น ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ว้าว